พี่หันหน้าไปตอนนั้นนะ
หันหากล้อง 2 3 กลุ่มนี้มาด้วยจะมีภาพด้านหลังกระจายทำภาพ นะครับ
ถางไม่ต้องตัดเลย
ไม่ต้องถานไม่ต้องตัดอะไรนี้มันปลูกมันเราให้ออกทุกวันนี้ก็ยังไม่ถอนก็ยังให้ถอนอยู่
คือเขาขุดแล้วก็
แต่ไม่ให้ปลูกใหม่ ก็กลับไปเลย
กลับไปไม่ให้ปลูก
ก็มี
ก็ ถ้าสนามกอล์ฟเนี่ย มีรีสอร์ท ถ้าเราสร้างรีสอร์ทเนี่ย มันก็ เป็นอีกหนึ่งอย่างที่ในจังหวัดบุรีรัมย์ยังไม่มี นี่มันเป็นคดีอะไรที่เขามาโดนจับมา ไม่แพ่งก็อาญาแล้วครับสองอย่าง
ต้องขอขอบคุณแล้วก็ ในความมีน้ำใจของท่านนายกและท่านผู้กำกับแล้วก็ทางคณะที่ได้แวะมาเยี่ยมแล้วก็ซื้อของมาฝากนะครับ ผมก็ ต้องขอขอบคุณแล้วก็ขอ ตั้งใจที่จะทำงานตรงนี้ต่อไปเพื่อช่วยกันรักษา
พวกเราขอเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะ ทวงคืนผืนป่า นะครับ แล้วก็อนุรักษ์ส่วนที่จะเติมเต็มส่วนที่ขาดไปเนี่ยนะครับ กลับมาคืนสู่คนโนนดินแดงของเรา นะครับ
ก็ขอบคุณ ท่านหัวหน้าสมส่วนหัวหน้าสันเพชรได้นำ พวกเราเข้ามา เป็นจุด ยุทธศาสตร์แห่งนี้นะครับ เพราะว่ามันยากลำบากเนาะทางเข้าลำบากเนี่ยพวกเราเนี่ยก็ถือว่าโชคดีที่สุดแล้วเนี่ยที่ได้เข้ามา สถานที่แห่งนี้ ก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งและทีมงานที่มาร่วมเนี่ยถือว่าสนุกสนานและได้บรรยากาศที่ดีก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับครับ
เห็นว่าหัวหน้าผมบอกจะให้ดูแลพื้นที่10 ไร่ 20 ไร่ไม่ใช่เหรอ
พวกเราวันนี้รวมตัวกันนะครับ อยากจะสร้างจิตสำนึกปลูกจิตสำนึกให้กับคนโนนดินแดงนะครับ วันนี้ ที่โนนดินแดงป่าผืนนี้เป็นผืนสุดท้ายนะครับ เราจะต้องช่วยกันร่วมกัน รักษาป่า ที่มันเป็นต้นน้ำที่จะไปหล่อเลี้ยงให้กับคนบุรีรัมย์นะครับ นอกจากคนบุรีรัมย์แล้วก็ยังมีคนหลายๆที่ที่ได้รับผลประโยชน์จากน้ำต้นน้ำแหล่งจากนี้ไปนะครับ วันนี้เราจะไม่พูดถึงบอกว่า คนโนนดินแดงที่จะต้องมารักษาป่าผืนนี้ เราจะต้องใช้คำพูดบอกว่า คนบุรีรัมย์นะครับสร้างจิตสำนึกให้คนทั้งจังหวัดบุรีรัมย์เรา มาร่วมกันว่าป่าพื้นนี้เราจะต้องมาร่วมกัน อนุรักษ์แล้วก็รักษาป่าพื้นนี้ให้คงอยู่คู่บุรีรัมย์ตลอดไป แล้วก็ขอขอบคุณนะครับหัวหน้าสมส่วนท่านสันเพชรนะครับ เป็นผู้ที่มีความมุ่งมั่นแน่วแน่แล้วก็รักษาป่าพื้นนี้แล้วก็ได้ทวงคืนมาให้กับพวกเราชาวบุรีรัมย์ พวกเรานะครับพร้อมที่จะ กลุ่มเอนดูโรแล้วก็พ่อแม่พี่น้อง ชาว เทศบาลตำบลโนนดินแดงพร้อมที่จะอยู่เคียงข้างกับท่านแล้วก็ช่วยกันนะครับรักษาป่าพื้นนี้ครับ แล้วก็หวังว่าโอกาสต่อไปเราคงจะได้ทำงานร่วมกันอีกนะครับขอบคุณมากครับผม
ผู้ร้อยไปซ้ำผู้ร้อยซ้ำ